สวัสดีค่ะ อยู่ไปไทยเกานะคะ มาพบกับแม่อีกเช่นเคย วันนี้นะคะ ไม่ได้มาทำอาหารนะ แต่ว่าจะมาทำเครื่องสำอางอีกแล้วนะคะ พอดีสั่งอุปกรณ์ทำเซรั่มนะคะ พอดีแม่ติดตามแบบช่อง YouTube ของครูสุนะคะ เขาสอนทำพวก ลิปสติก เซรั่ม สบู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากแบบ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็แม่ก็เลยสั่งซื้อแบบวัตถุดิบในการทำแบบเซรั่มมาด้วยนะคะ ซื้อมาแบบว่านานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำเนาะ เดี๋ยวเรายังไงเรามาทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้คือขวดนี่คือแบบเราซื้อมาตั้งหากนะคะ อันนี้ขวดนี้แม่ซื้อมา จากในเกาหลีเลยนะ เป็นขวดใส่เซรั่มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีตัวไหนอะไรยังไงบ้างช่วยในการ ทำให้หน้ายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันใกล้ๆเลยนะ คือแบบการทำเซรั่มทำเครื่องสำอางคือมันไม่ยากเลยนะคะ เพียงแต่ว่า เราแบบต้องรู้ว่ามันใส่อะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ มันถึงจะเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นครีม เป็นเซรั่ม โลชั่น หรือว่าลิปสติกอะไรต่างๆ มันไม่ยากแต่ว่าเราต้องเข้าใจนะว่ามันใช้อะไรบ้างในการทำอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีตัวไหน เดี๋ยวแม่ขอจัดก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมที่1ส่วนผสมที่2ส่วนผสมที่3อะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวมา ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือส่วนผสมในการทำเซรั่ม เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะ นี่นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น น้ำกุหลาบนะคะ น้ำกุหลาบเนาะ อันที่สองก็จะเป็นอนันโตอินนะคะ อนันโตอินก็ช่วยลดอาการระคายเคืองสำหรับคนที่แบบแพ้ง่าย ผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็มี EDTA นะคะ ช่วยให้แบบว่าเซรั่มครีมของเราแบบว่าคงตัวนะ คงสภาพนะคะ ส่วนที่สองนะคะ ก็มีตัวนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น ไฮยาลูรอนนะคะ hyaluronic acid หรือว่าถ้าเป็นบ้านคนบ้านเราก็จะเรียกไฮยาลูรอนนะ นี่นะคะ ก็ช่วยให้ผิว ชุ่มชื้นอะไรนี้นะคะ ขาวใสอะไรนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกรีนซลีนนะคะ กรีนซลีนก็ช่วยใน เรื่องแบบว่าสบู่เหลวอะไรอย่างนี้นะคะ แบบไว้ใช้ทำสบู่เหลวอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ บูทิลีนไซคอล ถ้าไม่อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะแบบละลายน้ำทำให้แบบว่า อ่อนโยนต่อผิวนะคะ กุชลีนใช้ข้ออะไรสักอย่าง <laughs> อ่านผิดต้องขออภัยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนี่วิตามิน B นะคะ มี B3 แล้วก็ B5 นะคะ B3 ก็จะช่วยลดริ้วรอยหมองคล้ำนะคะ ส่วน B5 ก็จะทำให้แบบว่าชุ่มชื้นนะคะ ผิวมีความชุ่มชื้น อะไรเงี้ย ใช้ได้ทั้งผมแล้วก็ผิวนะคะ แล้วก็มีน้ำกลั่นหรือว่าน้ำจากเครื่องกรองนะคะ อันนี้ประมาณ 40 ml นะคะ ต่อมาก็จะเป็นนี่นะคะ เป็น นาโนไวท์นะคะ นาโนไวท์ก็มีวิตามินซี อาบูติน กลูตาไทโอนนะคะ ทำให้ผิวขาวอะไรนี้เนาะ ผิวขาวผิวออร่านะคะ แล้วก็มีริปนาว ริปนาวก็ช่วยยกกระชับผิวนะคะ ให้ผิวหน้าแบบเต่งตึงอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็น BSC นะคะ เป็นสารสกัดจากค่ะ พวกแบบว่าผลไม้นะคะ ผลไม้ต่างๆ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นกลิ่นนะคะ กลิ่น อันนี้เป็น tea tree oil นะคะ tea tree oil น้ำมันหอมระเหยจากต้น tea tree oil นะ ของออสเตรเลียนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นสารละลายน้ำหอมนะคะ ไม่ให้มันแบบ กลิ่นรุนแรงเกินไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ที่ใช้ทำแบบว่า เครื่องสำอางนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สารกันเสียในเครื่องสำอางนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางทั่วไปมันก็ต้องมีสารกันเสียนะคะ ไม่งั้นมันก็อยู่ได้ไม่นานเนาะ มันก็จะแบบบูดเน่าเสียได้นะคะ ยังไงเรามาทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวแรกก็จะเป็นนี่นะคะ เป็น น้ำกุหลาบนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 9 จุดสี่ไม่เป็นไรนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็ใส่ EDTA นะคะ ใส่ 0.4 กรัมนั่นเองเนาะ ไม่ 0.4 นะคะ ไม่ใช่ 4 กรัมนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นสูตรไว้ให้นะ อันนี้ก็จะเป็น 92.8 นะคะ อันนี้ก็เป็นอนันตุอินนะคะ อนันตุอิน อันนี้ใส่ 1 กรัมนะคะ เรามาใส่กันเลยเนาะ ใส่ทีละน้อยก่อน 1 กรัมนะคะ คือเหลือไว้ทำอีกหลายรอบนะ จากนั้นเราก็มาคนผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้ part หนึ่งแล้ว part หนึ่งพักไว้ก่อนนะคะ โอ้ยเจ้าของโจรโอ้ 누구세요 누구세요 จะเสร็จไหมวันนี้แม่เซรั่มแม่เนี่ยฮะ จะเสร็จไหมเนี่ยกำลังเป็นแม่หมอปรุงยาสวยอยู่ <laughs> ขอปรุงยาสวยนิดนึง มาม่ากินข้าวเหรอเอาข้าวไหม ข้าวไหมกับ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 สลังยู สลังยู สลังยู ต่อมาก็มาทำ part ที่2นะคะ ก็จะมี นี่เลย เป็น กลีเซอรีนนะคะกลีเซอรีนใช้แค่10 กรัมนะคะ10 กรัม แล้วก็ไฮยาลูรอน2 กรัม แล้วก็ อะไรนะ วุชดีนไซคอลนะคะ ใช้6 กรัมนะคะ6 กรัม เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันนะ10 กรัม ต่อด้วย ไฮยา2 กรัมนะคะไฮยา ก็คือแบบเบามาก ประมาณนี้ ปิดฝาค่ะ จากนั้นก็ยูสลีนไซคอลนะคะ6 กรัมนะใส่เข้าไป6 กรัม ใส่ตามตำราเลยนะคะ เรียบร้อยปิดด้วย นี่นะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ นี่ ได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้เลย พักให้นี่ไว้ก่อนแล้วเรามาทำอีกอันนึงนะคะ นี่ส่วนที่2นะคะ มาต่อส่วนที่3นะคะ ส่วนที่3ก็จะเป็นวิตามิน B นะคะ กับน้ำนะ แล้วก็เปิดนะคะ วิตามิน B3 ใช้10นะคะ วิตามิน B5 ใช้4นะคะ B3 ใช้10 B5 ใช้4นะคะ ต้องรีบทำนะ เดี๋ยวคำจูนงอแง 10 กรัม เป๊ะเลย 10 กรัมเป๊ะๆ B3 ต้องทำแล้วใส่เลยนะ เดี๋ยวไปใส่ผิดซองนะ แล้วก็ B5 นะคะ B5 2 กรัม ก็ B5 4 กรัมนะคะ B5 4 กรัม 4 กรัมนะคะ ก็เป็น 14 เรียบร้อยค่ะ คือง่ายมาก ง่ายจริงๆอ่ะ ผสม เดี๋ยวเราก็จะได้ เลยนะ เซรั่ม เดี๋ยวเราก็ได้เซรั่มไม่ใช้แล้วนะคะ อันนี้คือแบบผสมยากนิดนึงนะ มันไม่ค่อยเข้ากัน นี่นะคะ เราได้ส่วนผสมที่1 ส่วนผสมที่2 แล้วก็ส่วนผสมที่3นะคะ แล้วก็เอาส่วนผสมที่2อ่ะ ใส่ลงไปในส่วนผสมที่1นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ให้หมดนะคะ เสียดาย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมที่3นะคะ ใส่ไปด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็คนนะคะ คน จากนั้นเราก็มาใส่นี่เลยนะคะ พวก Nano White Lip Now นะคะ สารสกัดจากเปลือกผลไม้นะคะ เรามาใส่กันเลยเนาะ จบเลยจ้ะ Nano White นะคะ Nano White 10 กรัม Nano White นะคะ 10 กรัมนะคะ อันนี้น่าจะ 10 กรัมพอดีขวดนี้เนาะ นะคะ 10 กรัม เลยไปนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ เพราะเขาก็ตวงมาให้ 10 กรัมอยู่แล้ว ลิปนาว ลิปนาวเท่าไหร่ ลิปนาว 6 กรัมนะคะ ลิปนาวก็จะใส่ 6 กรัมนะคะ ทำไมมีแค่5 6ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันน่าจะอยู่ในก้นขวด5นะคะ6นะ จริงๆใส่6นะ แต่ว่าได้แค่นี้นะคะ แล้วก็ BSC นะคะ 10 กรัมนะคะ อันนี้มันเป็น 20 กรัมนะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปค่ะ 4แล้ว 5แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เหลือแค่กลิ่นนะคะ นี่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใส่แค่กลิ่นนะคะ กลิ่นนะ สารละลายน้ำหอม 4 กรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย สารละลายน้ำหอมนะคะ 4 กรัมใส่ลงไปจ้า คือแบบหนืดมากจ้า ไม่ลงอ่ะ ทำไง อันยอง เดี๋ยวนะ หาตัวช่วยก่อน 0.2 นะคะ อย่าใส่เยอะเนาะ อันนี้เป็น TT Oil นะคะ TT Oil เท่าไหร่ 2 เหมือนกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสารกันเสียนะคะ 3 กรัมนะคะทุกคน เปิดใหม่ เพื่อความชัวร์นะ 3 กรัมนะคะ ไม่ใช่ 0.3 พอค่ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย คนให้เข้ากันค่ะ mix together นะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ใส่ขวดกันเลยจ้า ก็ใช้นี่นะคะ ที่มันมีใส่ลงไปในขวดนะคะ ได้เซรั่มไว้ใช้แล้วนะคะ มีอันนี้ด้วย นี่นะคะได้เซรั่มไว้ใช้แล้วเดี๋ยวลองทาที่มือก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวแม่จะทาที่หน้าให้ดู มันจะมีความหนืดนิดนึงนะคะ ให้ดูใกล้ๆ <laughs> ว่าอะไรติดมือแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ชอบมาก ชุ่มชื้นมากเลยทุกคน แล้วก็แห้งไวมาก ทำเซรั่มไว้ใช้เองนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเซรั่มที่เราทำนะคะ มันจะเริ่มใสนะทุกคนนี่ มันจะเริ่มใส ดูจากขวดเล็กนะคะ มันจะดูชัดเพราะว่าขวดมันบางนะคะ นี่ เป็นเนื้อเซรั่มจริงๆเลยนะคะ วันแรกที่เราทำมันจะแบบ มันจะขุ่นๆขาวๆ เป็นแบบว่าฟองอากาศเนาะ แต่ว่าอันนี้ถ้าทิ้งไว้มันก็จะเป็นใสๆ เป็นแบบเซรั่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูเนื้อ เซรั่มของแม่ทำมันจะแบบเหลวๆ มันจะแบบหนืดๆนิดนึงนะคะ นี่ เป็นแบบนี้เลย มาลองทานะคะ นี่นะคะ ขวดใหญ่สะใจมาก เดี๋ยวขวดเล็กเดี๋ยวแบ่งให้ยายนะคะ ขวดเล็กมันจะสวยอ่ะ มันจะแบบว่าพอดีพอดี แล้วก็ สีมันแบบว่าใส มันจะเห็นได้ชัด แต่ว่าขวดใหญ่นี่คือแบบ <laughs> ขวดมันหนามากนะคะ ไม่เห็นเนื้อเซรั่มเลยนะคะ ที่ว่าใช้สีดำเพราะว่า เขาบอกว่า พวกสารอะไรต่างๆนะคะ เขาจะไวต่อแสงเนาะ ถ้าเราใช้ขวดใสๆอะไรเงี้ยนะคะ แสงมันจะเข้าไปในเนื้อเซรั่มเนาะ สารต่างๆมันก็จะเสื่อมลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบใช้เป็นขวดทึบแบบนี้นะคะ ส่วนมากวิธีเก็บสารเขาก็จะเก็บไว้ในขวดที่มันแบบว่าเป็นแบบสีทึบๆแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยมีใครแบบใช้ขวดใสในการแบบ ใส่แบบพวกสารในการทำเซรั่มนะคะ เดี๋ยวให้ดูทุกคนนี่ มันจะเป็นสีใสนะคะ นี่ของแม่จะหนืดๆนิดนึง นะคะ เดี๋ยว จะอันนี้ให้ทุกคนดูนี่ ชอบมาก แต่ว่ากลิ่นมันไม่ค่อยชอบกลิ่นมันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนื้อเซรั่มนะคือโอเค มันแห้งไวอยู่นะคะ แห้งแล้วก็คือหน้าลื่นนะคะ มันจะแบบ ไม่หนืดนะ ตอนแรกมันจะแบบตอนทามันคือจะหนืดหนืดนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าแบบว่ามันแห้งแล้วมันก็จะแบบ ลื่นมาก ผิวลื่นนะ ชอบอะ ไม่เป็นคนชอบทาเซรั่มนะ เพราะว่ามันแห้งไว ครีมอะไรอย่างเงี้ยมันแห้งช้านิดนึง ตบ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  ทำเองก็จะแบบ มีสารที่เราต้องการอะไรเงี้ยเห็นไหม แห้งไปเลยตอนเนี้ย เนี่ยแห้งไปแล้ว ชอบมาก เดี๋ยวเรามาทาที่หน้ากันนะคะ วันนี้ก็จะแบบ <coughs> ไม่ค่อยอะไรมากมาย บีบลงบนมือแล้วค่อยแตะตรงใบหน้าของเรานะคะ ทำเองก็จะทายังไงก็ได้นะ ทาลงไปจ้ะ ไม่เปลืองด้วยนะคะ เพราะว่าทำแบบ เข้มข้น <laughs> กลิ่นไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยชอบกลิ่นเท่าไหร่ ไม่ใช้กลิ่นจะโอเคกว่าเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าทำแบบไม่ใส่กลิ่นเนาะ ไม่ค่อยชอบกลิ่น กลิ่นมันแปลกๆอะ ร้อยนะคะ นี่ให้ดู ใบหน้านะคะ แห้งไวมาก ทำเองก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วนะ <laughs> ทำเองทุกอย่าง ประหยัดนะ ประหยัด ประหยัด ทำเองทุกอย่างเลยคือประหยัดเนี่ย ขวดนี้นะ กว่าจะใช้หมดก็คือเป็นเดือนนู่นนะคะ เป็นเดือนก็จะหมดหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เดี๋ยวให้ยายนะคะ ให้ยายไปใช้ แห้งทันตาทันใจ ทุกคนวันนี้แม่ก็จะมาลองแป้งนะคะ แป้งหัวเห็ดที่เขาแบบที่ไทยกันฮิตมาแม่ก็เลยสั่งมาจากArea Express นะคะ เป็นแบบนี้ เป็น cushion นะคะ ก็มีหัวแปรงแบบนี้นะคะ หัวแปรง กลมๆ นุ่มมาก เด้งๆนะคะ ลองมาทากันเนาะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีแบบรูๆๆเนาะ เดี๋ยวเรามากดนะคะ ลายมันคือแบบ Amazing มากเลย นี่ลายมันก็จะเป็นแบบนี้ สวยเนาะ สวยนะ นี่นะคะ ลายคือแบบสวยอะ แต้มลงไปนะคะ มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ กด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  ต้องซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะ อยู่ไกลๆไม่ค่อยเห็น หน้าก็ขาวใสดีนะ ไม่ เวลาทาก็อย่าแบบว่า ถูไปถูมาทุกคนต้อง แตะเอานะคะไม่งั้นมันจะเป็นขุย ใครที่แบบใช้อยู่เนาะ คือที่ cushion ที่เกาหลีเขาจะแบบทำแบบหน้าวาวหน้าเงาแบบมันๆนะคะแต่ว่า cushion ของอันนี้คือแบบ เขาจะอาจจะทำมาแบบว่าให้เข้ากับผิวที่แบบ คนผิวมันอะไรเงี้ยพอทาแล้วมันจะแบบแห้งๆไม่มันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าที่เกาหลีเขาจะทำแบบ มันๆไว้ก่อน ก็ได้อยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เห็นเขาฮิตกันเลยลองมาใช้นะคะก็ รู้สึกว่าเฉยๆนะ ไม่ได้ว้าวอะไรเนาะ